ซื้อจะพอซื้อเจ็ดแปดแปดเจ็ด
สวัสดีครับพบพ้อกับสังวาลงานปั้นเนาะครับเมื่อนี้ก็ มาพบพ้อกับ น้าเพ็ญเนาะน้าเบนเนาะเมื่อนี้ที่มาขอถามว่าตัวเด็ดน้ำเพิ่นเนาะครับเนาะสวัสดีครับ
อ่า
ได้ตัวใดเนาะงวดเด็ก
ไม่ก็ได้ก็ได้เจ็ดแปดนั่นแหล้ววันนี้เห็นอายุเพิ่นนั่นน่ะ
อืมเจ็ดแปดดิ
ข่อยก็ซื้อไว้อยู่ข่อยซื้อไว้อยู่แม่ลุง้
โอ
ข่อยเพิ่นบ่มีเพจเจ้ามีแต่ของลุงขาน
ได้เจ็ดแปดดิ โอ้
ข่อยเพิ่นบ่มี
สู้สู้งวดก็ถืออยู่แม่นบ่
โอ้ยก็บ่ล่ะงวดงวดอันห้า หกแปดแปดหกกับห้าสามก็ถืออยู่บ่ถือรอดห้าเก้านั่นล่ะ
อ่ะเบาดังๆเนาะ
งวดห้าเก้ามันซื้อหาหนึ่งมันไปออกหนึ่งห้าเก้าเนาะมันเลยบ่ได้
อืม
งวดว่าหันก็ได้ร้อยหนึ่งอยู่เท่านั้นล่ะงวดนี้ข่อยก็ซื้อ
เออ งวดนี้มั่นใจตัวใดบาดงวดนี้
โอ้ย ข่อยลืมข่อยซื้อตั้งแต่แล้ว
มั่นใจ
พอโผล่มาถามเรื่องเลข ลุงบ้านถามเรื่องเลข
เออมาบอกเพื่อเป็นแนวทางเนาะครับเนาะบอกเพื่อเป็นแนวทาง เมื่อกี้อยากมาลุ้นหวยรัฐบาลน้ำกันงวดนี้ก็ได้มาขอตัวเด็ดน้ำเพิ่นเนาะ
ข่อยก็ ถ้าก่อนข่อยวัดภูมิเพื่องอาทิตย์ก่อนข่อยไปล่วงไหข่อยได้เลขศูนย์ขึ้นมา ล่วงที่สองก็ได้หกขึ้นมาข่อยก็ซื้อหกศูนย์มาหัน ข่อยซื้อน้ำเจ้าอยู่หกศูนย์แม่นวันนี้ข่อยซื้อน้ำอยู่หกศูนย์น่ะ
โอ้หกศูนย์บอกงวดนี้ก็หกศูนย์คือกัน
แม่นข่อยก็ซื้อหกศูนย์กับเจ็ดแปดไม่รู้บ้านเลขที่เฮือนใหญ่เจ็ดแปดมาหันบ้านเลขที่เฮือนเจ็ดเก้าบางหันเก้าเจ็ดบางหันสันดอกก็สิได้ซื้อ
อืม โอ้ งวดงวดนี้เอางวดนี้มั่นใจที่เอาตัวใดเอาเพื่อว่า
ก็มีซื้อหยังล่ะ ข่อยคือก็ข่อยซื้อไว้หมู่บ้านข่อยซื้อ สามห้าห้าสาม
อืม
แปดสามสามแปด ห้าศูนย์ศูนย์ห้าสามห้าห้าสามนี่แหละเท่านี้ที่จำได้เจ็ดแปดแปด้เจ็ด
โอ กับท่านผู้ชมวิจารณญาณในการรับชมเด้อครับเด้อ
จ้าเท่านี้ละค่ะ ค่ะ
ให้วิจารณญาณในการรับชมเนาะมื้อนี้ก็มาบอกเพื่อเป็นแนวทางเนาะ
ค่ะ
คือเพิ่นก็ให้เพิ่นมาตามเพิ่นใหม่เนาะครับมาตาสหสขันธ์มื้อนี้ก็มางานศพ จูพีระบ้านน้อยนะดูนเนาะก็เลยพบพ้อกันก็เลยได้สะถามข่าวถามข่าวว่า
หัวเหล็กแล้วกัน
เพิ่นได้ตัวเด็ดเพิ่นได้ตัวเด็ดตัวใดงวดนี้เนาะ
ไปเป็นปลาผัวละหัวเหล็กคักๆก็แม่ยายน้องคัก
มื้อนี้ ก็มาซื้อหวยรัฐบาลนำกันแล้วเนาะครับเนาะ ซื้อหวยรัฐบาลนำกันงวดนี้ละ ก็เอาเน้นอีกจักเทื่อกันนะเอาเน้นให้ท่านผู้ชมเขาเขาเจ้าได้
อ๋อ ก็บอกจากตัวนี้แล้วยายน้องได้เจ็ดศูนย์แล้วเจ็ดศูนย์ก็หกศูนย์เลยล่ะ
เออ เออ นี่เนาะนี่เนาะ
จ้า
ท่านผู้ชมฟังเอาครับนะครับเด้อ เพราะว่าแอดก็บ่ได้เขียนไว้ให้เนาะบ่ได้เขียนไว้ให้เพราะว่า
ลุงเอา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 เบอร์เจ้าไปให้ข่อยแน่
มัน เดี๋ยว
ให้นางดาก็ได้เพราะว่าบ่มีหยัง
เอาครับ ครับนี่เนาะตัวเพิ่นให้เบิ่งหันเนาะก็คือแปดสามห้าสามสามห้าห้าศูนย์เนาะครับเนาะที่ตัวที่เพิ่นให้เนาะมื้อนี้เฮาก็มาลุ้นหวยรัฐบาลนำกันเนาะ วันที่หนึ่งมีนาเนาะครับวันที่หนึ่งมีนางวดนี้ก็มาลุ้นนำกันเนาะครับ นี่ล่ะตัวเพิ่นเคยได้เพิ่นก็เคยถืออยู่เรื่อยเนาะมื้อนี้มาพบพ้อกันก็ได้สัมภาษณ์เพิ่นมื้อนี้ล่ะเพิ่นมาจากอำเภอสหัสขันธ์เนาะ นี่ก็แม่แม่เพ็ญเนาะแม่เพ็ญเนาะ แม่เพ็ญเพิ่นมาจากอำเภอสหัสขันธ์ นี่ครับซุ่มย้ายเพิ่นก็มานำกันหมดล่ะ มาตามอำเภอสหัสขันธ์มื้อนี้ ก็มา งานศพพ่อใหญ่พ่อใหญ่ออดนี่เนาะ พ่อใหญ่ออดบ้านหนองแซงเนาะมื้อนี้ก็ เพิ่นมาเอาเขียนศพมาไว้ ศาลาการประเรียนของวัดบ้านน้อยนาดูนเนาะ มื้อนี้เพิ่นก็เลย พอดีมาพ้อกันก็เลยได้ถามข่าวเอาตัวเด็ดนำเพิ่น ครับถามเอาตัวเด็ดนำเพิ่นมื้อนี้ก็ได้ตัวนี้เนาะครับเนาะท่านผู้ชมจงวิจารณญาณในการรับชมมาเด้อครับเด้อ นี่ล่ะตัวแอดบอกอยู่เนาะ ไปคีบเอาเด้อครับเด้อคีบเอา มื้อนี้ก็สัมภาษณ์เพิ่นก็เพิ่นก็ให้ตัวนี้ล่ะ เพิ่นว่ามั่นใจในเลข คือสี่หางเนาะเพิ่นว่าสี่หางนี่เพิ่นว่ามั่นใจ ท่านผู้ชมวิจารณญาณในการรับชมมาเด้อครับเด้อ มื้อนี้กับแอดก็มาบอกเพื่อเป็นแนวทาง
เอาแขวกัดเอาแขวกะว่าง
ครับมื้อนี้ก็คือ ศพของพ่อใหญ่สมปองเนาะครับเนาะ อายุเพิ่นก็คือเจ็ดสิบแปดเนาะครับเนาะอายุเพิ่นเจ็ดสิบแปด พ่อใหญ่สมปอง เพิ่นอยู่บ้าน หนองแซงเนาะครับเนาะ เพิ่นก็เมื่ออายุไขแล้วก็เลยได้เอามาไว้ เป็นที่พักศพอยู่เทิงศาลาการประเรียนอยู่วัดบ้าน น้อยนาดูนเนาะครับ ชื่อเพิ่นก็พ่อใหญ่สมปอง อุปภาเนาะ ครับ ก็ มาลุ้นหวยรัฐบาลนำกันเนาะครับอายุเพิ่นเนาะเจ็ดสิบแปดเนาะ มาลุ้นนำกันแล้วก็ เทิงญาติพี่น้องเพิ่นก็มาตามสหสขันเพิ่นก็ได้ตัวเด็ดมาก็ สี่หางคือกันเนาะครับเนาะก็มาลุ้นนำกันลองเบิ่ง คือสี่หางนี่ก็เพิ่นก็เคยถือมาอยู่เรื่อยเนาะ คือน่ะเพ่นเนาะมาจากอำเภอสหัสขันธ์เพิ่นให้ แปดสาม กับห้าแปดกับสามห้าเนาะห้าศูนย์เพิ่นให้สี่หางเนาะ แต่มื้อนี้ก็อยู่ในงานก็เลยอยากให้ท่านผู้ชม มาเบิ่งอายุของพ่อใหญ่สมปองเนาะ บางเที่ยบางที่เพิ่นมาให้โชคให้ลาภเฮา เพิ่นจากไปแล้วเที่ยเพิ่นให้โชคเนาะ นี่ครับอายุเพิ่นก็ เจ็ดสิบแปดปีเนาะครับอายุเพิ่นเจ็ดสิบแปดปี ครับอายุเพิ่นเจ็ดสิบแปดปีเนาะ นี่เนาะครับเนาะทีมงานเพิ่นกำลังจัดดอกไม้เนาะ หม่องไหว้ คารวะศพเนาะสถานที่นี่ก็คือ บ้าน นาดูนเนาะ วัดป่านาดูน ครับส้มโดยรอบกันเนาะครับเนาะ ส้มโดยรอบกัน เมื่อนี้ก็เป็นงานศพพ่อใหญ่สมปอง เพิ่นก็อยู่บ้านหนองแซงเนาะ นี่ครับ แม่สุวาสุภาลินี แม่สุภาสินีเนาะ แอดก็ได้มาปั่นไว้ ส้มโดยรอบเหมือนกันครับ แอดก็ได้ปั้นไว้เนาะพญานาคเนาะ พญานาคแล้วก็ พระศรีวลี ช่วงนี้ก็ปั้นก้อนหินอยู่ทั้งโขดหินเนาะ เป็นถ้ำจำลองเป็นถ้ำจำลองอยู่ทั้งก้นทั้งถ้ำจำลองก็ที่มีก้อนหินใหญ่ ก้อนหินกำลังเก็บรายละเอียดของก้อนหินเนาะเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปชมก้อนหินใหญ่ ครับท่านผู้ชมก้อนหินก็อยู่เทิงพุ่นเนาะ ก็ยังบ่ทันได้เสร็จสิ้นคือมื้อนี้ก็เป็นงาน งานศพพ่อใหญ่สมปองก็เลยยุติไปซะก่อน งานแล้วงานพระเขาแล้วจึงสิได้เริ่มต้นลงมือใหม่อีกเนาะ ครับพระพุทธเจ้าปางเปิดโลกอยู่ด้านเทิงครับ นี่ก็คือพระพุทธเจ้า ปางเปิดโลก อันนี้ก็หลวงพ่อเทพโลกอุดรนะครับ ของไต้ ครับอย่าลืมเด้อครับเด้อ คือน่ะเพ่นเพิ่นมาตาอำเภอสหัสขันธ์เนาะ เพิ่นมาเพิ่นก็ได้ตัวเด็ดมาฝาก เพิ่นว่าเพิ่นเคยถือแทบสุงวดเนาะ บางงวดลางเที่ยก็ต่องวดเพิ่นว่า งวดนี้เพิ่นก็ได้อีกแล้วเพิ่นว่า ได้อยู่สี่หางเนาะ คือแปดสามห้าสาม สามห้ากับห้าศูนย์เนาะครับที่เพิ่นได้ เพิ่นมาก็เพื่อเพิ่นก็ได้บอกแนวทางเนาะ บอกแนวทาง ก็มาลุ้นหวยรัฐบาลนำกันเนาะครับเนาะงวดนี้วันที่หนึ่งมีนาเนาะ มาลุ้นหวยรัฐบาลนำกันวันที่หนึ่งมีนา งวดนี้ก็แอดก็เอามาฝากเพื่อเป็นแนวทาง ไปลุ้นหวยรัฐบาลนำกันงวดนี้เนาะวันที่หนึ่งมีนาเนาะ ครับสุดท้ายนี้ขอให้ท่านผู้ชมจงมีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับเด้อ ผู้ที่เขามาชมในคลิปของแอดเนาะ ส่องสังวาลงานปั้น มีแต่ความสุขความเจริญปราศจากโรคโควิด ลำลำรวยๆถือเลขถือหวย ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าให้มีเนาะ มีแต่ความสุขความเจริญ มีเงินมีทองเต็มทงเต็มไทยเรือใส่เรือซอยวิทย์หนีวิทย์สินเนาะครับเนาะ มาลุ้นนำกันงวดนี้ล่ะ คือแปดสามเพิ่นได้เนาะแปดสามกับห้าสาม สามห้าห้าศูนย์เพิ่นได้เนาะสี่หางเนาะ แอดก็มาฝากเพื่อเป็นแนวทาง คือแม่เพ็ญมาตาอำเภอสหัสขันธ์เนาะ มื้อนี้ก็เพิ่นมางาน ศพของ พ่อใหญ่สมปอง อุปภาเนาะอยู่บ้าน หนองแซง ตำบลสำราญ อำเภอสามไส้เพิ่นก็เคลื่อนศพมาไว้ พักไว้ที่ศาลาการประเรียนอยู่ วัดป่านาดูนเนาะครับเนาะ แอดก็พอดีเห็นผู้เพิ่นเคยถือดูๆก็เลยได้ถามเบิ่งเนาะ ถามแล้วเพิ่นก็มาให้ตัวนี้เนาะครับเนาะ เพิ่นว่า ให้สี่หางเนาะ หรือเฮาติจับ ตัวบนตัวล่างใส่กันเนาะหรือหลายหางนี่ก็จับใส่กันเอาก็ได้แต่เพิ่นเลี้ยงให้แล้วล่ะครับเพิ่นเลี้ยงให้แล้ว ก็คงติดตามเอาตามเพิ่นเลี้ยงไว้เนาะ เอาตามเพิ่นเลี้ยงไว้ให้ เพราะว่าเพิ่นได้ จังซี่เนาะ เฮาก็ แล้วแต่ดุลพินิจแต่ละบุคคลที่แยก จับ แปดห้า คือที่เอาห้าแปด คือที่ สามห้าห้าสามก็แล้วแต่ที่จับเนาะครับเนาะคือในนี่มันมีหมดเพิ่นว่า ในนี่มีหมด เฮาก็มาจับใส่กันเอาเนาะครับเนาะ แอดก็มาบอกเพื่อเป็นแนวทาง คอยมาลุ้นนำกันเด้อครับเด้อมาลุ้นนำกันว่ารัฐบาลเนาะ แปดห้าก็ว่าได้เนาะถ้าหากเฮาติดจับ คือห้าแปด คันบ่แปดสามห้าสามเนาะ เฮาจับจับใส่กันเอาเนาะครับเนาะ แอดก็บอกเพื่อเป็นแนวทางขอให้ท่านผู้ชมจงวิจารณญาณในการรับชมเอาเด้อครับเด้อ สุดท้ายนี้ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ อย่าเจ็บอย่าจนเด้อครับเด้ออย่าเจ็บอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกับไผเนาะงวดนี้ก็ให้มาลุ้นนำกันเนาะ ขอให้สุขๆมันๆสวัสดีครับ